ครับก็กล่าวสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติ ธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะเป็นการอัปเดตนะครับ กล้องตัวใหม่ที่หลายคนก็ให้ความสนใจกันนั่นก็คือตัว Olympus OMD อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกล้องตัวนี้มันมีกระแสออกมานานแล้วนะครับ ว่ามันเป็นตัวบางก็ว่าเป็นตัวที่พัฒนามาจากตัว OMD อี เอ็ม วัน Mark ทู นะครับ ตัวนี้คล้ายๆกับเป็น Mark ทรี บางคนก็ว่าอย่างนั้น บางคนก็บอกว่าเป็นกระแสที่ว่าตัวนี้จะมีการอัปเกรดให้เหมือนกับ วัน ดี เอ็กซ์ ของตัว Canon นะครับ ก็หลังจากที่เปิดตัวมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าในตระกูลของ Olympus นะครับ ที่มีการ พูดคุยกันเนี่ยนะครับ ว่าเอ๊ะตัวนี้มันอยู่ตรงไหน ผมอยากให้ดูผังนิดนึงนะครับ เป็นการทำความเข้าใจก่อนว่า ถ้าเรา เปรียบเทียบอนุกรมของตัวกล้องนะครับ เอาระดับนะครับ ไม่ใช่เอาขนาดของเซ็นเซอร์ เพราะขนาดของเซ็นเซอร์เนี่ยเราก็จะทราบอยู่แล้วว่าตัว Olympus เนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อในแง่ของเซ็นเซอร์ Micro Four Thirds นะครับ ก็สูสีดูดีมากับตัว Panasonic แต่เนื่องจากชื่อชั้นแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับทำให้หลายคนเนี่ยเวลาจะใช้งานตัว Olympus นะครับเขาก็จะนึกถึง story ที่ผ่านมานะครับ หลายคนก็เป็นแฟนคลับ Olympus ตั้งแต่เป็นตัวกล้องฟิล์ม ตัวนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับให้เห็นระดับชั้นนะครับ ก็เป็น ตัวด้านขวาเป็น ของ Fuji นะครับถามว่าทำไมต้องเอา Fuji มา เพราะว่ามันจะมีลักษณะคล้ายคลึงกัน ถ้าติดตามคลิปก่อนหน้าคงจะได้เห็นผมเปรียบเทียบนะครับ กล้องในรุ่นท็อปของตัว Fuji ที่เป็นเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี นะครับ ตัวท็อปก็จะประกอบไปด้วย เอ็กซ์ ที วัน เอ็กซ์ ที ทู แล้วก็ เอ็กซ์ ที ทรี นะครับ ซึ่ง เอ็กซ์ ที ทรี เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ออกมาเพื่อมา replace เอ็กซ์ ที ทู นะครับ แต่ก่อนหน้า เอ็กซ์ ที ทรี จะออกมาเนี่ยมันก็มีตัวที่เรียกว่า เอ็กซ์ เอช วัน นะครับ เอ็กซ์ เอช วัน เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นกล้องรุ่นท็อปเหมือนกัน แต่เป็นการดีไซน์เขาเรียกว่าฉีกแนวออกไป นะครับ ก็คือฉีกแนวไปในแนวกล้องเขาเรียกว่าที่ไม่ใช่ คลาสสิกนะครับ ไม่ใช่คลาสสิก อ่า เอส แอล อาร์ Style นะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวกล้องเนี่ยก็พยายามจะฉีกแนวไปให้เหมือนกับกล้องดิจิตอลนะครับ กล้องดิจิตอลที่เป็นคล้ายๆกับการดีไซน์ที่ดูลุคทันสมัยนิดหนึ่ง ก็อาจจะไปต้องการไปแข่งขันกับแบรนด์อื่น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Sony Canon หรือว่าตัว Nikon นะครับ นั่นก็คือไอเดียเขา นะครับก็ถือว่าเป็นกล้อง ตัวแรกๆที่จะมีจอนะครับอยู่ด้านบนนะครับเป็นจอ คล้ายๆกับ backlight นะครับไม่เชิง backlight เหมือนเหมือนกับจอในส่วนของอะไรนะครับที่เป็นจอสีดำแล้วกันนะครับแสดงผลผมจำชื่อไม่ได้ ดังนั้นระหว่าง เอ็กซ์ ที ทู กับหรือ เอ็กซ์ ที ทรี กับตัว เอ็กซ์ เอช วัน เนี่ยมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าอยู่ในเลเวลเดียวกันรวมถึงถึง X Pro ทู ด้วยตัว อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ เนี่ยก็เหมือนกันนะครับจะเป็นเลเวลเดียวกับตัว อี เอ็ม วัน หรือ เอ เอ็ม อี เอ็ม วัน Mark วัน กับ Mark ทู นะจะเป็นเลเวลเดียวกันเหมือนกับว่าเขาแตกแขนงออกไปนะครับก็คืออย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าตัวกล้องในตระกูล Olympus ในตระกูล อี เอ็ม วัน เนี่ยเขาเป็นกล้องที่ทนต่อสภาวะทนต่อสภาพอากาศนะครับสมบุกสมบัติ นะครับรวมถึงตระกูล อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู ที่ผมมีอยู่ด้วยนะครับนั้นกล้องในตระกูลเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่า ใช้ศัพท์ว่าถึกทนทุยนะครับสามารถนำไปใช้นอกสถานที่กันน้ำนะครับกันฝุ่นนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพว่าอากาศที่ติดลบได้ ซึ่งตัว อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ เนี่ยก็พัฒนามาให้ตรงวัตถุประสงค์ตามนั้นเลยแต่เนื่องจากการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเดิมก็คือ อี เอ็ม วัน Mark ทู เนี่ยเขาจะต้องติด grip เข้าไปแต่กล้อง อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ เนี่ยนะครับเขาจะให้ grip มาเลยนะครับก็พร้อมแบตเตอรี่สองก้อนนะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายเนี่ยมันก็จะถ่ายถ่ายภาพนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งได้ผมว่าเกือบ สองพัน ช็อตนะครับซึ่งก็ถือว่าสุดยอดในแง่ของการนำไปใช้งาน ตัววัตถุประสงค์ในการดีไซน์ตัว วัน เอ็กซ์ นะครับเพื่อที่จะใช้ในแง่ของตัว กล้องที่ออกไปถ่ายภาพกีฬาหรือถ่ายภาพสัตว์ป่านะครับงั้นการดีไซน์เขาก็จะทนต่อสภาวะอากาศค่อนข้างดีและการที่มี grip มาเนี่ยทำให้การ balance ของตัวกล้องมันดีมากสำหรับคนที่จะไปติดเลนส์นะครับที่มีช่วงยาวๆนะครับแต่ใครเคย เห็น คนที่เขาใส่ grip มาแล้ว balance มันจะดีมากนะครับเพราะถ้าเกิดเรากล้องเราเบาแต่เลนส์เราหนักเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในการแกว่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นๆหลักๆนะครับก่อนที่เราจะมาสรุปในตัวกล้องตัวนี้กัน ภาพนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับที่ผมเอาตัว Canon เจ็ด ดี Mark ทู เข้ามาเพราะว่าจุดเด่นอันดับแรกนะครับของตัว อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ เขาก็คือเขาติดตัว processor ประมวลผลนะครับที่เป็น truepic ตัวแปดเนี่ยมาสองตัวนะครับก็คือทำเหมือนกับติดเทอร์โบเลยนะครับนั้นทำให้การประมวลผลมันรวดเร็วมากซึ่งในการดีไซน์แบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นกับตัว Canon เจ็ด ดี Mark ทู นะครับซึ่งก็ใช้หน่วยประมวลผลนะครับสองตัว processor สองตัว ก็ให้นึกถึงแล้วกันครับว่าถ้าในเปรียบเทียบกับ Canon เนี่ยนะครับตัว แปดสิบ ดี นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว อี เอ็ม วัน Mark ทู นะครับ ส่วน ตัว เจ็ด ดี นะครับ หรือ เจ็ด ดี Mark ทู เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับตัว อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งติดตัว processor ไป สอง ตัวแน่นอนครับ การประมวลผลก็ย่อมไวกว่า นะครับ ตัวตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ขนาด ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบจุดสี่ ล้าน นั่นก็หมายความว่าเขาความละเอียดเขาอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่าง ยี่สิบสี่ ล้าน ซึ่งเป็นค่าโดยเฉลี่ยของ เอ พี เอส ซี รุ่นใหม่กับตัว Full Frame นะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างตัว สิบหก ล้านของตัวเซนเซอร์ Micro Four Thirds นะก็ถือว่าเป็นเซนเซอร์ที่ใช้งานนะครับ ครอบคลุมได้ดีนะครับ ถือว่าไม่ ข้อมูลก็มีความละเอียดพอสมควรกับเซนเซอร์ประเภทนี้ อันดับถัดไปนะครับก็คือเนื่องจากกล้องในตระกูล Olympus เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันอันหนึ่งที่เรียกว่าการถ่ายเรียกว่า High Resolution นะครับ High High Resolution ก็คือเราอยากจะได้ภาพที่มีความละเอียดสูงๆเนี่ยเราก็เอากล้องตั้งกับขาตั้งกล้องเอาไว้ จากนั้นเราก็กดถ่ายกล้องก็จะทำการสวิงนะครับ สวิงตัวเซนเซอร์เนี่ยไปนะครับสวิงไปเพื่อที่จะเก็บภาพนะครับ อาจจะ หกภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เนี่ยตัว กล้องนะครับตัว อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ เนี่ยนะครับเขาก็ใช้เทคนิคเดียวกัน แต่เขาจะมีข้อดีคือเนื่องจากเขาพัฒนาตัวกันสั่นมานะครับทำทำให้ เขาสามารถที่จะถ่ายฟังก์ชัน High Resolution เนี่ยโดยไม่ต้องพึ่งขาตั้งกล้อง นั่นหมายความว่าเราสามารถถ่าย High Resolution ด้วยการใช้มือเราเนี่ยถืออยู่นะครับถึงแม้ว่ากล้องจะมีการสวิงเซนเซอร์ไปนะครับ โดยใช้เวลาประมาณ ผมไม่แน่ใจนะครับ ค่าเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ วินาที เพราะถ้าเกินเนี่ยผมว่ามือคนคงไม่สามารถจะถือได้แล้ว เพราะนั้นไอ้ตัว สามถึงสี่ วินาที ซึ่งตัวเลขนี้ผมยังไม่รับรองนะครับ เดี๋ยวลองไปอ่านสเปคทีหนึ่งแล้วกัน มันทำให้การถ่ายภาพขนาดใหญ่เนี่ยมันมีความสะดวกขึ้น นั่นก็หมายความว่าเราก็จะใช้กล้องตัวนี้นะครับได้ยืดหยุ่นมากขึ้น ในบางครั้งที่เราต้องการภาพวิวที่ไม่ได้มีการเคลื่อนที่ใน object ของตัวภาพนะครับ เราก็สามารถเก็บภาพมาไม่แพ้กับตัวกล้อง ที่มีความละเอียดสูงนะครับ นั่นก็ถือเป็นจุดเด่นมากๆ ซึ่งฟังก์ชันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะได้ โดยเฉพาะคนที่ไปถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ และอยากจะได้ภาพขยายออกมานะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือการสั่นชดเชยเนี่ยได้ถึง เจ็ดจุดห้า stop ย้อนกลับไปนะครับ เวลาที่เราใช้ใช้งานกล้องเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทราบก็คือเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมของการตั้งค่ากล้องก็จะมี รูรับแสง นะครับหรือ aperture ตัว speed shutter หรือความไว shutter แล้วก็ตัว ไอ เอส โอ นะครับโดยปกติในกล้องเนี่ยนะครับเวลาที่เราถ่ายในที่แสงน้อยที่แสงน้อยนะครับ speed shutter มันก็จะถูก drop ลงมาให้ต่ำ เวลา speed shutter มันต่ำเนี่ยมันทำให้เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยภาพที่ออกมามันจะไม่คมนั่นก็จะเป็นปัญหาของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยโดยเฉพาะ กับกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดเล็กดังนั้นตัว Olympus รุ่นนี้ก็มีการเขาเรียกว่าพัฒนาฟังก์ชันนะครับเขาเรียกว่ากันสั่นเพื่อจะชดเชย นะครับซึ่งทำให้เราสามารถที่จะถ่ายภาพใน ใน speed shutter ต่ำแต่ให้คุณภาพหรือความนิ่งของภาพเท่า speed shutter สูงเพราะว่ากันสั่นเนี่ยมันจะช่วยทำการชดเชยการสวิงของภาพหรือความไม่นิ่งของภาพนะครับในขณะที่เราใช้ speed shutter ต่ำนะครับนั่นถือเป็นจุดหนึ่งแต่ว่าการที่จะทำได้ถึง เจ็ดจุดห้า stop มันต้องใช้กับตัวเลนส์เฉพาะด้วยนะครับนี่เป็นการเคลม ในการใช้เลนส์น่าจะเป็นเลนส์โปรนะครับเพราะถ้าเลนส์ปกติไม่น่าจะทำได้ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับตัว Olympus ได้พัฒนาตัวไฟล์วิดีโอนะครับซึ่งเป็นไฟล์ log มาเนี่ยนะครับเป็นของ Olympus โดยเฉพาะซึ่งทำให้คุณภาพของไฟล์วิดีโอสีสันและความคมเนี่ยดีขึ้นนอกจากนั้นตัวกล้องก็ยังมี cross type นะครับขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุดคือโดยปกติกล้องเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีระบบโฟกัสสองแบบนะครับก็คือแบบ contrast detect กับตัว phase detect คำว่า cross type ก็คือเป็นการ cross กันระหว่าง ตัว phase detect กับตัว contrast detect นั่นทำให้การ ครอบคลุมนะครับการครอบคลุมของจอภาพได้สูงถามว่าตัวนี้มีประโยชน์อะไรยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันครับว่าสมมุติว่า ผมมีจอภาพแบบนี้นะครับแล้วผมต้องการให้เกิดภาพ tracking นะครับ tracking เช่นภาพก็จะตัว object ผมก็จะหมุนไปหมุนมาสมมุติว่าตัวนี้เป็น object แล้วกันนะครับ object นะครับ object ผมสั่งให้ตัว object ให้ตัวกล้องมีการ track นะอุปกรณ์ object เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าตัวจุดโฟกัสผมเนี่ยมันไม่ครอบคลุมนะครับ มันอยู่แค่แค่แค่นี้นั้นเวลาตัว object ผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาต ปรับหนึ่งเวลาตัว object ผมวิ่งไปอยู่ระหว่างนี้แน่นอนครับโฟกัสมันก็สามารถจะ track ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่ object ผมเนี่ยหลุดออกนอกจุดโฟกัสก็คือจุดโฟกัสมันไม่ได้ครอบคลุม ทั้งหน้าจอนะครับทั้งภาพทั้งหมดทำให้ตรงนี้ไม่สามารถที่จะ track ได้ซึ่งก็เป็นปัญหานะครับปัญหาตัวนี้มันก็เกิดขึ้นนะครับกับ กล้องนะครับที่มีจุดโฟกัสกระจุกนะครับกระจุกเฉพาะอยู่ตรงกลางนะครับนั่นก็เป็นจุดเด่นนะครับที่ทำให้ cross type จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุดเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับแล้วเราก็สามารถปรับจุดโฟกัสได้นะครับบางทีเราอยากจะเน้นจุดโฟกัสเป็นโซนนี้เราก็เลือกได้นะครับกระจายของตัวกล้องได้ทั้งแบบ Target ทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมดหรือแบบเป็นจุดหรือก็แบบเป็นกรุ๊ปได้นะที่เป็นจุดเด่นมาก ถัดไปนะครับเป็นฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าทำให้ตากล้องสายลุยเนี่ยนะครับรู้สึกว่ากล้อง มันมีความน่าใช้ขึ้นก็คือกล้องสายลุยปกติเวลาเราไปถ่ายภาพเนี่ยเราจะต้องมีการเปลี่ยนเลนส์และบางทีเราอยู่ในสถานที่ที่มันสกปรกนะครับหรือมันมีฝุ่นละอองเยอะๆเนี่ย นะครับการเปลี่ยนเลนส์ก็จะทำให้ตัวฝุ่นหรือตัวละอองเนี่ยหลุดเข้าไปสัมผัสกับตัวเซ็นเซอร์นะครับซึ่งมันก็ทำความสะอาดยาก แต่ตัว supersonic wave filter ก็เป็นตัวหนึ่งในการที่ช่วยปกป้องสิ่งสกปรกนะครับในระหว่างเปลี่ยนเลนส์ไม่ให้หลุดเข้าไปในตัวเซ็นเซอร์ได้นะครับนั่นก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยที่ผมว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆเดี๋ยวเราลองมาสรุปนะครับจุดเด่นของตัว Olympus OMD อี เอ็ม วัน เอ็กซ์ กันว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับ ความละเอียด ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เมก ล้านนะครับข้อมูลตัวนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเช็คก่อนนะครับบางที่ก็บอกว่ายี่สิบกว่าล้านบางที่ก็บอก ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับเป็นระบบ Dual truepic นะครับ รุ่นที่แปดก็คือใช้ processor สองตัว Cross Type หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับนะครับเป็น Auto Phase Detection Point นะครับแล้วก็สามารถตั้ง Area ในการโฟกัสได้แล้วก็มี Face Detection นะครับมีการสั่นห้าแกนนะครับมีเจ็ด Stop นะครับก็คือมีการปรับนะครับมี Stabilization ได้เจ็ด Stop นะครับตามมาตรฐานของ ซี ไอ พี เอ แล้วก็ เจ็ดจุดห้า Stop เนี่ยใช้กับเลนส์ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับเป็นเลนส์ สิบสอง ร้อย เอฟ สี่ นะครับน่าจะเป็นเลนส์ Pro นะครับแล้วก็ เอาหลักๆนะครับ จอมองภาพหลังเนี่ยเป็นขนาดสามนิ้วมีความละเอียดนะครับแล้วก็เป็น Vari Angle ก็คือสามารถ flip มา เซลฟี่ตัวเองได้นะครับ ไอ เอส โอ ก็ทำได้สูงพอสมควรการ sync flash ก็ได้ที่หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ แล้วก็ได้ไฟล์ RAW ขนาดสิบสองบิตนะครับมีระบบโฟกัส Stack แล้วก็มี Art Filter Art Filter นี่ก็ถือเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับของตัว Olympus ซึ่งมันก็อยู่ในตัวรุ่นหลายๆรุ่นนะครับซึ่งก็มีประโยชน์มากนะครับ นี่ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่า จุดเด่นแล้วกันนะครับของตัว Olympus omd em1x นะครับซึ่ง ก็ผมถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ก็ได้ข่าวว่าตัวกล้องหรือตัว body เปิดมาก็น่าจะเกิน หนึ่งแสน บาทแต่ผมยังไม่ confirm นะครับเพราะข้อมูลยังได้มาไม่ครบแต่ถ้ามีข้อมูลครบยังไงเดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับถ้าข้อมูลมีอะไรผิดพลาดต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการ เร่งหาข้อมูลนะครับมาสรุปนะครับ ข้อมูลบางทีอาจจะยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามครับ ก็ยัง ยังไงถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ